สวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้นะครับ เซลปิยะนะครับพามาดูสต็อกรถแน่นๆเลยนะครับสำหรับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทตัวนี้ ห้าสิบแรงม้าเต็มนะครับตอนนี้ก็คือเซลปิยะนะครับสำหรับโปรเดือน ธันวาคมเดือนนี้นะครับปีหกหกนะครับกว่าจะถึงสิ้นปีนะครับสำหรับโปรรุ่นนี้นะครับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถ รุ่นนี้นะครับสามารถซื้อแค่ตัวรถนะครับราคาตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดครับลูกค้าครับราคาตัวรถ อยู่ที่ เจ็ดแสน แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้ซื้อวันนี้นะครับเดือนธันวาคมแถมฟรีไปเลยครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับลูกค้าพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับก็จะเป็นตัว ดันดินหน้าผานพวนแล้วก็โรตารี่นะครับสำหรับลูกค้าตอนนี้ การดาวนะครับการวางดาวนะครับเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าจำไม่ผิดครับ ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะใช้เงินรับรถอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทอันนี้ก็คือเป็นโปร แถมฟรีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการใช้เงินน้อยนะครับตอนนี้สุดคุ้มครับ สุดคุ้มจริงๆครับสำหรับเดือนธันวานะครับ ของเราก็จะมีโปรโมชั่นให้เลือก หลายเงื่อนไขนะครับหลายเงื่อนไขด้วยกันนะครับสำหรับลูกค้าใช้เงินน้อยนะครับทางร้านก็ จะได้แค่ ตัวรถ ดันดินแล้วก็ผานพวนนะครับสำหรับลูกค้าใช้เงินน้อยนะครับจะไม่ได้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับแต่ให้เป็นอุปกรณ์สองชิ้นแทนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เราก็จะมีพวกบัตรเติมน้ำมันให้กับลูกค้าอีกนะครับของแถมของชำร่วยนะครับเป็นบัตรเติมน้ำมันส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าอีกไปจุๆไปเลยครับ แล้วก็พร้อมลุ้นโชคใหญ่สำหรับ รถไถนิวฮอลแลนด์ ปีนี้นะครับเดือนธันวานะครับจับ รถกระบะ เหลืออีกหกคันนะครับแล้วก็จักรยานยนต์อีก ประมาณสิบห้าคันนะครับพร้อมกับบัตรกำนัลโลตัสอีกมากมายนะครับ ครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับที่สาขา อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับบริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับลูกค้าครับ ของเราก็จะมี สำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามแล้วก็จะมีอยู่ที่สาขา มหาสารคาม อีกหนึ่งจังหวัดครับก็จะเป็นสาขาบ้านด่านบุรีรัมย์นะครับสามารถ เข้าไปชมรถได้นะครับที่โชว์รูมเรา มีทุกรุ่นนะครับ ครับหรือว่าลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถโทรติดต่อตามเบอร์โทรของเซลปิยะได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับเซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ